เว้าลาวกินปลาแดกตำบักหุ่งได้ ทำทุกอย่างได้เหมือนกับคนอีสานคนหนึ่งอ่ะแค่ไม่กินหมูเนาะ ด้วยความว่าเราเกิดมาเป็นแบบแขกลาวเนาะแต่เว้าฮอดเฮาก็เว้าอีสานได้ แล้วส่วนใหญ่ก็สิบ่ได้แต่งคลุมผมเป๊ะๆก็สิเป็นลูกเคิงแน่ลูกปากีมาแน่แบบอย่างอย่างพี่เนี่ยพ่อเป็นลูกครึ่งปาทานเนาะก็คือปู่เป็นปากีย่าเป็น แอล เอ ร้อยเอ็ด พอมารุ่นแม่รุ่นแม่พี่แม่พี่ก็คนสารคามพ่อพี่ก็ลูกครึ่งแล้ว แม่พี่ก็เป็นคนอีสานต่ออีก
พื้นเพนี่เป็นคนอุบลราชธานี คุณแม่นี่เป็นสาวอุบลแท้ๆเลย แต่คุณพ่อนี่เพิ่นจะมาจากประเทศพม่า ซึ่งเป็นชาวมุสลิม คุณแม่นี่จะเป็นไทยพุทธก่อน พอมาแต่งงานกันก็เลยเป็นเข้ารับอิสลาม เรียนอยู่โรงเรียนอยู่ที่อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ ในโรงเรียนเนี่ยจะมีนักเรียนทั้งหมดเกือบ ห้าพัน กว่าคน พี่นี่เป็นมุสลิมคนเดียวในโรงเรียน แล้วก็ใส่ผ้าคลุมคนเดียวในโรงเรียนด้วย
แต่ก่อนนะพ่อเป็นเด็กนี่พ่อก็มาเรียนหนังสืออยู่ที่ขอนแก่นพอมาเรียนหนังสือที่ขอนแก่นก็เจอกับแม่เขาแม่เขานี่เป็นหลานสาวของโต๊ะแบงค์แล้วก็ ขี้หลอง ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามตอนแรกเราก็มาก็กีกันเป็นแฟนเฉยๆยังไม่นึกว่าจะแต่งงานหรอกก็คบกันมาเฉยๆพอหลังมาก็เลยมาคบมาแต่งก็มาเกี่ยวดองก็เป็นลูกเขยเขา
ผมคือพันตำรวจเอกสมหวังตอนนี้ปลดเกษียณแล้วนะฮะ ผมเป็นคนจังหวัดปทุมมารับราชการทางภาคอีสานก็เลยมาได้ครอบครัวอยู่ที่ขอนแก่น มารับราชการเป็นตำรวจอยู่ จนสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่ที่อุดรเป็นผู้กำกับที่อุดรแล้วก็ปลดเกษียณ หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่ขอนแก่น
เออเพราะพี่เรียนเนี่ยพี่เกิดที่นี่เนาะเรียนก็เรียนที่นี่ เราอ่ะ อยู่ในโรงเรียนบ้านไผ่เนี่ยเราเป็นมุสลิมแค่มีแค่สองคน ทุกคนก็จะรู้ว่าเออถ้ามีอาหารเนี่ยจิ๊ดรับทำเลยเพราะว่าจิ๊ดกินกินไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาก็จะไม่มีหมูเขาจะดูแลเราอย่างดีเออเพื่อนๆนะดูแลเราอย่างดีเลยไม่เอาหมูมาถ้าจิ๊ดมางานนี้ไม่เอาหมูนะอ่าจิ๊ดกินนี่ได้ผักได้มันก็มีเพื่อนที่กินเจ อ่ะคนกินเจเราก็จะทำให้คนกินเจคือมันก็อยู่กันมาจนก็ปกตินะสำหรับพี่พี่ก็เลยว่าคำว่าโฟเบียเนี่ยในเขตเราอะ สำหรับพี่มันน้อย เพราะอย่างน้อยมันก็คือมันมันโตมาด้วยกันอะมันเห็นกันมาอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ในในภาคอีสานใน ยี่สิบ จังหวัดเนี่ยพี่น้องมุสลิมเราเข้ามาตั้งแต่ร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องชาติพันธุ์แรกก็คือพี่น้องมุสลิมเชื้อสายปาทานปาทานก็คือมาจากปากีสถาน มาเป็นทหารรับจ้าง มาในส่วนของประเทศอังกฤษ เมื่อเข้ามาปุ๊บ รบแล้วก็เป็นทหารรับจ้างปุ๊บเนี่ยบางทีกลับไปได้ก็อยู่ต่อเหตุผลที่อยู่ต่อแล้วก็มีผลที่มาทางอีสานก็คือว่ามุสลิมเชื้อสายปาทานเหล่านี้เนี่ยจะมีหน้าตาเข้มแล้วก็ตัวโตมีความซื่อสัตย์ดังนั้นอาชีพแรกที่อยากเชิญพี่น้องเผ่าปาทานมาก็คือการเป็นยามให้กับโครงการสร้างทางรถไฟทางสายใหม่ ที่เกิดขึ้นทางภาคอีสาน
เราเป็นฮับของรถไฟ นี่คือนี่คือบ้านไผ่ เพราะว่าฮับอะไร East West Corridor คนที่มาจากสารคามจะไปกรุงเทพเขาก็ต้องที่มาที่บ้านไผ่ในสมัยโบราณ ดังนั้นเนี่ยคนที่มาเริ่มต้นที่มา route เนี่ยคนที่ก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมแขก อินเดียปากีอะไรอย่างนี้ที่มา แล้วทีนี้พอมาแล้วเนี่ยมาเห็นว่ามันมีโอกาส มีโอกาสเขาก็เลยมาทำธุรกิจเล็กๆ คนจีนเขาก็มาตั้งโรงข้าวต่างๆ รับซื้อเสร็จเอแบบพวกผลไม้พวกผลผลิตทางการเกษตรต่างๆของอีสาน
ประจำปีเข้าไป อะไรอย่างนี้แหละ
เอารถไฟลงไป
ที่เก่าเขาอยู่ตรงนี้
ของมุสลิมเองก็มาทำค้าผ้าบ้างค้าวัวบ้างแล้วก็เอาลงไป
แต่ที่ใหม่อีกที่หนึ่งสร้างเลยไปใหญ่กว่านี้
ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า
นี่เขาจะดูแลเรื่องการเก็บรายได้
บ้านไผ่เนี่ยจะมีความ nature คือจีน คนไทย อิสลามมาพร้อมๆกัน
สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาได้รับเขาได้รับความไว้ใจจากคนในชุมชนจากเจ้าหน้าที่รัฐให้คอยดูแลเรื่องพวกนี้จนกระทั่ง รุ่นแรกก็ตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวแต่งงานกับกับคนอีสาน
ช่วงที่เป็นลูกเขยนี่มาอยู่กับ <coughs> เราจะได้รับวัฒนธรรมอิสลามนี่เยอะทำนองครองธรรมของอิสลามนี่เราเข้าใจมาก เพราะเราเป็นพุทธเราก็ศึกษา พอเราศึกษาเราคิดดูว่าเราบอกว่าพุทธเราก็คล่องอยู่แล้วเราก็เพราะเรานับถือศาสนาพุทธ เราอยู่ในตรงนี้ เนี่ยเราก็เข้าใจว่าทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น แต่ว่าคนเนี่ยจะถือปฏิบัติแบบไหน
เวลาพี่ย่างผ่านนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยรุ่นพี่พี่เนี่ยเนาะสิยิ้มให้ตลอดบางคนเนี่ยมาขอถ่ายรูปนำพี่นำพี่จำได้ดีเลยช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนี่รุ่นพี่ม สี่ ม ห้านี่เขามาขอถ่ายรูปตั้งแต่สมัยโทรศัพท์นี่เป็นปุ่มกดอะพี่จำได้ดีเลยมาขอถ่ายรูปน้องอังพี่ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็รู้สึกแบบว่าดีใจอะที่รุ่นพี่ให้ความสำคัญแต่รุ่นพี่ที่เหยียดเฮามองเหยียดเฮาก็มีแต่พี่นี่เป็นคนที่บ่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องแบบนั้นพี่จะให้ความสนใจแต่กับคนที่ฮักเฮา
คุณจะนับถืออะไรต่างๆคุณก็นั่นไปแล้วก็เจอกันเหมือนกับเราเรียนหนังสือเรียนเรื่องเรียนอ่ะผมเป็นอิสลามคุณเป็นคริสต์ไอ้นนเป็นพุทธอยู่ในห้องเดียวกันมาเที่ยวกินกันนะไม่ได้ว่าเฮ้ยแม่มึงเป็นมึงเป็นคริสต์ไม่เอาแม่กูไม่เอากูจะไปมีเพื่อนเป็นอิสลามมึงผมเรียนผมไม่เคยนั่นเลยมีแต่เพื่อนผมนั่นทั้งหมด
สมัยก่อนเนี่ย กีของผมเนี่ยก็คือปู่ของผม แต่ก่อนเขาเป็นคนบุกเบิกที่มา ซื้อที่ดินผืนนี้นะครับ แต่ก่อนยังไม่เป็นมัสยิดนะครับ เพิ่งเป็นมัสยิดได้ประมาณสิบ สิบปี สิบเอ็ดปี ครับ หลังจากนั้นก็ ก่อนที่ปู่ผมจะเสียเนี่ยเขาตั้งเจตนาไว้ว่าอยากให้มีมัสยิด อยากให้มีโรงเรียนสอนศาสนาที่นี่ ก็หลังจากที่ปู่ผมได้เสียไปแล้วประมาณ หกเจ็ด ปีก็ได้มีมัสยิดนี้ขึ้นมา
มัสยิดแอวมองตรงนี้นะครับที่เราตั้งขึ้นมาเพราะว่าพี่น้องเราเนี่ยเดินทางไกลการเดินทางแต่ละครั้งมันมีค่าใช้จ่ายดังนั้นความจำเป็นในการที่จะเกิดมัสยิดในชุมชนละแวกที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะด้วยเหตุนี้เองเนี่ยบางทีพี่น้องไทยพุทธหรือว่าพี่น้องต่างศาสนิกไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม อยากสร้างมัสยิดเยอะแยะอยากปกครองอะไรยังไงหรือเปล่า อันนั้น ไม่เป็นความจริงนะฮะที่จริงเราอยากสร้างมัสยิดหรือว่าบาแลสิ่งเล็กๆเนี่ยเพื่อที่จะรวมกลุ่มแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจ ประจำอาทิตย์ นะฮะตรงนั้นมากกว่า
เราต้องละหมาดถ้าเราไม่มีอุปสรรคถ้าเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเราต้องละหมาด เมื่อถึงเวลาเราเราจะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ละหมาดก็ได้ไม่เป็นไรงั้นไม่ได้พระเจ้าสั่งว่าคุณต้องละหมาดในเวลาที่กำหนดนะครับอย่างเช่นบ่ายโมงเนี่ย มีเวลาอยู่สามชั่วโมง เมื่อถึงเข้าเวลาต้องหาที่ละหมาดให้ได้ถ้าเราเดินทางนะซึ่งบางทีผมก็ต้องละหมาดตามปั๊มน้ำมันบ้างถ้าแถวนั้นไม่มีมัสยิดหรือบางทีก็ตามศาลาข้างทางก็มีนะครับผมถ้าคุณไม่ไปละหมาดอัลลอฮ์จะตาไว้ในหัวใจเลยว่าคุณนั้นเป็นคนเป็นคนที่เริ่มจะไม่ศรัทธาแล้ว
ละหมาดหาเวลา อ้าวบางคนทำยังไง นั่งทำงานบางคนคนปกติก็สินั่งเฮ็ดงานตลอดไปลุกไปกินข้าวเที่ยงซ้ำนั้นบ่แต่มุสลิมเฮานี่ต้องลุกไปละหมาด อ้าวบัดนี้ก็ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอ้าวไปไหนแม่นบ่เพื่อไปไหนหานาทีเธอไปไหนสิบนาทีอันนี้แต่บ่ได้เกิดจากพี่ดอกแต่เกิดจากเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่มาขอคำแนะนำว่าที่ทำงานนี่สิบ่เข้าใจว่าเรื่องขออนุญาตไปละหมาด ที่ทำงานสิบ่เข้าใจ พี่ก็เลยพยายามเหมือนหาวิธีการแก้ไข ให้กับเพื่อนๆนี่ว่า เราต้องสื่อสารกับเจ้านายอย่างจริงใจแล้วก็เข้าใจพยายามบอกเขาว่ามันคือ หลักการปฏิบัติของศาสนาเราซึ่งหลายๆคนพอไปบอกกับเจ้านายแล้วแล้วก็บอกให้ที่ทำงานฟังเนี่ยที่ทำงานเข้าใจนะ แล้วก็จัดห้องสำหรับละหมาดให้ด้วยซ้ำนะ เออพี่ก็เลยว่าเป็นแนวทางที่ดีเพราะว่ามุสลิมบางคนนี่บ่กล้าที่จะบอกเพื่อนร่วมงานว่าสิไปละหมาดแหม พี่บอกว่าบอกเลยบอกไปเลย
ถ้าเรามองดูการต่อต้านการสร้างมัสยิดในรุ่นหลังๆเนี่ยสิ่งที่ผมค้นพบคือ ความไม่คุ้นเคยและไม่รู้จักและไม่ได้มีวิสาสะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์โดยทางสังคมกันเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นชุมชนมุสลิมโบราณที่เขาสร้างมัสยิดได้เต็มไปหมดเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเพราะเขาเขารู้จักกันเขาคุ้นกัน นะครับเขาคุ้นกันเขาขายของในตลาดขายเนื้อในตลาดเขาทำมาหากินร่วมกันเขาแลกเปลี่ยนสินค้ากันเขาไปมาหาสู่กันเขาช่วยเหลือกันแต่ลักษณะแบบนี้หลังๆอาจจะมีน้อยลงในบางชุมชน
ร้านนี้จริงๆตั้งชื่อว่าชิมเพลินเพราะพี่จะขายเบเกอรี่พี่ไม่ได้คิดจะขายอาหารอิสลามด้วยซ้ำพี่ทำกุ้ยช่ายทำโรตีทำเบเกอรี่แล้วมีอาม่าข้างบ้านคนที่อยากกินเนี่ยไม่ใช่มุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำคนที่อยากกินคือคนจีน แล้วก็บอกเราว่าเนี่ยแกโผล่หน้ามาตรงเนี้ยแล้วแกถามว่าลื้อทำข้าวหมกเป็นไหม เออลื้อทำแกงแขกเป็นไหมเราก็บอกอ้าว เราก็เป็นมุสลิมหนูเป็นลูกหลานบ้านนี้นะอาม่าหนูทำเป็นถ้าหนูทำแล้วเนี่ยอาม่าซื้อไหม อาม่ากินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะให้หนูขายแค่อิสลามเนาะมุสลิมเราอะ เต็มที่เนี่ยไม่ถึงห้าสิบคนแล้วห้าสิบคนก็ไม่ได้กินกับเราทุกคนมันก็กินแค่เด็กๆในตลาดแล้วคนเดินทางก็ไม่ใช่มาทุกวัน อาม่าต้องช่วยหนูนะ คำนี้แหละอาม่าบอกเออเดี๋ยวอาม่าช่วยว่ะอาม่าจะช่วยบอกคน
หลังจากที่เกิดกรณี ประชาคมไปใหม่ชาวสัปปรุษมัสยิดแอลมองนะเขาก็เปลี่ยนทัศนคติว่าจะต้อง ทำกิจกรรมเชิงรุก ให้ให้มากขึ้นกับคนต่างศาสนานะครับเขาก็เริ่มที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนแอลมองมากขึ้นเช่นกรณีเกิดไฟไหม้บ้านชาวบ้านพุทธบางส่วนเขาก็ได้ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอัคคีภัยที่เป็นชาวพุทธในหมู่บ้านแอลมองด้วยนะครับรวมถึงเวลาวัดมีงานทางมัสยิดก็บริจาคไปทุกปี
แต่ผมมีข้อแม้อย่างเดียวว่าไอ้เงินของผมที่ช่วยเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับศาสนาเช่นไปให้ ทำบุญทำอะไรหล่อพระหล่ออะไรนี่ผมผมอันนี้ผมให้ไม่ได้นะแต่ทางวัดบอกจะซื้อโต๊ะเพื่อเป็นนี่นั่งทานอาหารตั้งอะไรเนี่ยเออผมก็ออกไปให้
บางทีมัสยิดจัดงานวันอีดวันอะไรเนี่ยก็เอามอบกับข้าวให้กับคนยากไร้ คนที่สัญจรไปมาบางทีก็เอากับข้าวให้เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรกับเขาแต่เราให้ด้วยใจของเรา
ถ้ามุสลิมต้องอพยพไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในพื้นที่ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มุสลิมต้องทำก็คือจะต้องสร้างความเข้าใจคุ้นเคยและความคุ้นชิน ให้กับชุมชนที่นั่นก่อนก่อนที่เราจะไปปักหลักสร้างมัสยิดเพราะมัสยิดไม่ใช่เรื่องแรกที่เราจะทำ
เห็นไหมคะว่าพหุวัฒนธรรมเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเราคือศาสนาอะไรเขาสนใจว่าเขาอยากกินอาหารอิสลามเขาคุ้นเคยว่า พอไปคุยกันอีกทีเขาบอกว่าเขาเคยตอนเด็กๆอ่ะ อาม่าเขาอาป้าเขาอ่ะเป็นเพื่อนกันกับปู่เราเขามาพร้อมกันเสื่อผืนหมอนใบเนาะเขาก็ตั้งรกรากปู่เราก็ตั้งรกราก แล้วมันแชร์ริ่งอ่ะมันมีคนนิดเดียวในตลาด เวลาเราค้าขายเราทำบุญแขกทำบุญอิสลามทำบุญก็ส่งไปให้คนจีนคนจีนทำบุญอะไรที่ไม่ใช่หมู หมูเห็ดเป็ดไก่หมูเรากินไม่ได้เขาก็เอาผลไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยมันแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้พอแลกเปลี่ยนเวลาเขียงเนื้อเขียงหมูขายก็ขายใกล้กันในตลาดมันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกแตกต่าง
ก็รู้สึกขอบคุณเจ้าของตลอด ขอบคุณพระเจ้าตลอดว่า ดีใจที่ได้เกิดมาใน ในภาคอีสาน เพราะว่าพี่นี่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นตลอด แล้วก็คนที่มาถามพี่นี่ เขามาถามคำถามโดยการที่ว่าเขาบ่เข้าใจอีหลี อืม เวลาคนมาถามคำถามเฮานี่ เฮาอย่าคิดว่าเขาบ่มักเฮาเดะ เฮาต้องถามว่าคนคนนี้เขาบ่เข้าใจ เขาบ่รู้อีหลี เขาก็เลยมาถามเฮา แบบเนี้ย เอ่อ เวลาคุณครูหรือว่าคนในชุมชนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ย เอิ่ม เขาสิเฮ็ดหยังนี่ เวลาเฮาไป เฮา เฮาไปนั่งกับเขานี่ เขาสิถามเฮาตลอดว่า เธอ อันนี้เธอกินได้ไหม มันไม่มีฮาลาลนะ เออ เธอ เออ เธอละหมาดตอนไหนเหรอ แบบฉันต้องแบบว่าทำยังไงเวลาเธอจะไปละหมาด มันทำให้เฮารู้สึกว่า อุ๊ย เขาเฮ็ดให้เฮาปลอดภัยอ่ะ เขา เขาให้ความสำคัญกับเฮาแหม เออ พี่ก็เลยรู้สึกว่า เออ สังคมบ้านเฮานี่ก็เป็นสังคมที่น่ารัก อืม น่ารักมากๆเลย
แล้วคนไหนที่บางทีเนี่ยเขาเห็นป้ายเนาะเขาเคยไปทำงานที่ใต้เคยไปเป็นเขาเรียกอะไรนะทหารสามจังหวัดชายแดน เคยไปอยู่บางคนเคยไปทำงานโอมานเคยไปทำงานแบบอาหรับอ่ะเคยกินเขาก็จะแวะมาบอกอีหนูมีอันนี้ไหมอันนี้กินได้ไหมมันคือพี่อ่ะพี่ไม่รู้นะว่าที่อื่นเป็นไงแต่พี่อยู่ตรงเนี้ยพี่ไม่เคยเห็นความขัดแย้งในมุสลิมกับกับ กับศาสนิกอื่นเลย
อีสานในมุมของพี่เนี่ย มันบ่แม่นแค่ภูมิศาสตร์ <laughs> แต่มันคือบ้าน ที่ให้ทั้งความรักความหลากหลาย แล้วก็ความปลอดภัยในการที่พี่เนี่ยจะแสดงความเป็นเจ้าของออกมา ได้ดี